อ่ะ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผม วันนี้เกี่ยวนาทุ่งหลังบ้านนะฮะ เป็นนาของพี่แถวบ้านเองพี่ในหมู่บ้านนะครับ ข้าว มีเด้งเยอะแต่ข้าวจริงๆของเขาดีมาก เกี่ยวไม่เท่าไหร่เต็มไปแล้วเพื่อนๆดูสิ นี่คืออุ้มแรกนะฮะ ฝั่งนี้5 ไร่ฝั่งนี้ประมาณ6 ไร่หรืออะไรเนี่ยจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวขึ้นไปเกี่ยวข้าวจ่าบอมก่อนนะฮะ ข้าวดีเนาะ โอ้ สวยกวิบแกงก๊กเพื่อนๆ น้ำหนักดีด้วย41 พวงครับ ชุดหลังๆนี่ดี พอแล้วบอมเต็ม นี่ขนาดลกที่เด้งนะเนี่ยเพื่อน โอ้โหเต็มที่เลย ตอนนี้ช่างตีเปลี่ยนตะลือเกี่ยวนะ ไปเดี๋ยวจอดรอรถ ลากข้าวก่อนเพื่อน บอมอย่าเพิ่งปลด แบกก่อนเดี๋ยวข้าวไหลย้อนลงไป เงี้ยอ่ะเพื่อนเดี๋ยวออกเงี้ย พยายามอย่าให้ลงไปถ้าเกลียวไม่ดีหรือเกลียวสึกมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปองไปอัดเข้า โอเคเรียบร้อย นี่ครับเพื่อนตอนนี้เราก็ ขึ้นมาอยู่กับช่างตีนะฮะ ดูไหลเพื่อนๆ โอ้โห ไหลยังกับไม่เคยไหล เป็นไงครับไหลดีไหม ข้าวค่อนข้างที่จะดีนะฮะถึงแม้ว่ามีข้าวดีข้าวเด้งมีหนวดปลาดุกบ้างอะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวเต็มแล้วเดี๋ยวรอรถลากก่อนนะ ก็เป็นรถที่บ้านเรานี่แหละครับ กำลังมาเพื่อนๆกำลังมา อ้อข้าวเนี่ยเป็นข้าวนาหยอดนะฮะเพื่อนๆสังเกตดูได้จะเป็นริ้ว เป็นริ้วคล้ายๆนาดำ เต็มแล้วเพื่อน ให้ช่างตีชะโลบมาครึ่งปากฉลับฉลับไม่ให้ชะโลบ เนี่ยฮะเดี๋ยวมาไปถึงหัวนานี้ ข้าวใช้ได้เลยล่ะ ครับมาเดี๋ยวเราจอดรอรถลากข้าวก่อน มาแล้วครับเพื่อนๆ6 ล้อแล้วมาพอดี เทไม่ต้องเกี่ยวแล้วเทเลย เนี่ยเดี๋ยวรอเทใส่บอมอะ มาเอกมาเอกมาได้เอก มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอนานๆถอยรถมา เลยยาวเลย ยาวเลย ไปเลย เดี๋ยวรอให้บอมปล่อยสักแป๊บก่อนค่อยใส่เดี๋ยวล้น โอเค ตีน้ำต่ำได้กี่ผงก็ใส่หัวบอมบานเลยดิ ใส่ตรงช่องนะอย่าไปใส่ตรงเกลียวนะ ไปครับโอเคเพื่อน2อุ้มฮะนา10ประมาณ10 11ไร่ประมาณนี้2อุ้มละ จะหมดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวช่างตีหมดแล้วช่างตีไปเกี่ยวกันจ่าบอมก็ยังเหลืออีก ครึ่งอุ้มเลย เดี๋ยวให้นั้นก็ออกไปเทงนอกอุ้มต่อไปเดี๋ยวไปโยก ตรงนั้นไม่ไหวแคบจัด4อุ้ม นี่นะครับเพื่อนๆ เก็บ ข้างนาก่อน เป็นร่องเก่าแต่เขากบมาหลายปีแล้ว แต่ลุยรถเกี่ยวลุยได้มาประมาณ2ทีแล้วเพื่อนๆ ใจยังนิดๆสังเกตดูจะยุบๆแต่ไม่เยอะนะครับ ปั๊บ สีฟางด้วย คลิปนี้ที่ไม่ค่อยได้เดินเพราะว่า เท้าผมไม่ดีนะครับโดนลูกไฟมาจะหาว่าโม้ แสบเพื่อนๆ ก็เลยไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ไม่ว่ากันนะครับ อยู่บนรถบ้าง แหมไหลดีนะเนี่ย เนี่ยตรงนี้เป็นเชื้อราหลุมบ้างนะเพื่อนๆ41พวงฤดูนี้ก็มีโดนเชื้อราบ้างอะไรบ้าง รวงแห้ง MG ก็เป็นนะของจ่าบอมก็เป็น ยุบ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  แต่ถ้านาข้างกันไม่ได้ทำพร้อมกันนี่ไม่กล้าลุยนะเพราะว่าช่วงนี้เขาทิ้งน้ำหมดแล้ว ถ้าเกิดเขายังหล่อน้ำอยู่นี่ลุยไม่ได้น่าจะเยิ้มลงมาแหละ เกมเพื่อนจะสุดรอยแล้ว เห็นป่ะ งามจะงามตรงไหนที่กบร่องงามแล้วล้ม แล้วก็จะเขียวกว่าเขา เหมือนกับในแปลงนาอย่างสมมติเรา นาโลมมาถ้าตรงไหนมันเขียว เขียวแล้วงามข้าวรวงเบลอเบลอเลยนะอีตรงนั้นระวังให้ดีเพื่อนโลม ตรงนี้ออกแทงแล้วยุบเยอะ เริ่มเอียงเยอะเยิ้ม เดี๋ยวแทงเอา ตรงนี้มันยุบอ่ะบอมแทงเอาก็ได้ ปลอดภัยดี ตรงนี้ยังเปียกตรงนี้ยังเปียก เดี๋ยวแทงเอาดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนแทงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีหนูเลยเนาะ ไม่น่าเชื่อเลยเพื่อนๆน่าจะมีนะเหลืองเจ้าเดียว แล้วริมนู้นเขาเกี่ยวไล่กันมาหมดแล้วหนูก็น่าจะหนีเข้ามาทางนี้ โอ้จังเตี๋ยเกี้ยงกว่าไปแล้วเพื่อนๆ ก็เจ้านี้เป็นเจ้าสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆ ละอองโคตรเยอะเลย หมดงานแล้วครับวันนี้ก็จะได้กลับบ้านไปพักผ่อนแล้วก็เริ่มแบบ คันนะครับละอองมันแบบ เป็นละอองคันอะฤดูร้อนอะ ดูเลยมือไม้ไหม้หมดเลย ถุงมือไม่มีใส่เลยดูคนละสีเลยเนี่ย ไม่เป็นไร ไปครับเพื่อนๆอันนี้อุ้มที่3จากบอมอุ้มที่4โผล่แล้วนะฮะ เดี๋ยวโยกก่อน อ๋อทางเป็นทางสามเหลี่ยมหักมุมนะฮะ ก็เลยลำบากหน่อยนึง เอ้ย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้ช่างตีขึ้นไปเทก่อน จ่าบอมก็ หมดไหมเนี่ยอุ้มไม่หมดนะเพื่อนๆเดี๋ยวช่างตีต้องลงมาดูแล้วนะ ก็โอเคครับ เพื่อนๆยังไงเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปเท่านี้นะฮะก็เดี๋ยวไปผมไปเอาเทรลเลอร์ก่อน แล้วก็จ่าบอมเทเสร็จนู่นเลยกลับไปกับตะหลงก่อนเลยเดี๋ยวผมตะลือกลับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งในช่องผมด้วยนะครับผม สุดยอดแห่งอากาศร้อนเลยเพื่อนนี่ยังไม่แตะเมษาแล้วเนี่ย ช่วงนี้ดีหัวแอร์อิจฉาเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยร้อนจริงอะไรจริงครับ